สงสัยสาวสวยคนนี้จะสวยวันสวยคืนเป็นพิเศษค่ะสำหรับจิ๊บปกฉัตรก็เลยมีข่าวเมาส์เขาว่ากันว่าสาวคนนี้เพิ่งผ่านการอัพดั้งมาใหม่เพราะหน้าของเธอออกจะเปลี่ยนไปในรายการล้วงลับอัปโหลดเมื่อได้ยินข่าวนี้สาวจิ๊บถึงกับหลุดหัวเราะพร้อมกับบีบจมูกโชว์สื่อไปมาสยบข่าวกันไปเลยว่าดั้งของเธอนั้นของแท้แม่ให้มา ซึ่งสาวจิ๊บก็เผยว่าไม่มีความคิดที่จะทำจมูกใหม่แต่อย่างใดแต่หากจะศัลยกรรมพึ่งมีดหมอจริงๆเธอก็น่าจะทำให้หน้าอกหน้าใจอวบอึมมากกว่าทำจมูกเพราะก่อนหน้านี้เธอยังรับว่าเคยคิดจะขึ้นเขียงอัพเต้าแต่โดนคุณพ่อที่เป็นหมอส่งคลิปวิดีโอการผ่าตัดให้ดูซะก่อนเลยเกิดภาพติดตาและขยาดการผ่าตัดไปเลยทีเดียวแต่ถึงตอนนี้เธอก็ยังไม่เลิกล้มความคิดนั้นถ้าหายกลัวเมื่อไหร่อาจจะมาดุมๆให้เห็นอย่างแน่นอนแล้วค่ะ
เขาบอกว่าสวยขึ้นช่วงนี้ไปทำจมูกมาใหม่จริงหรือเปล่า
โอ๊ยถ้าทำจมูกทำนมก่อนดีกว่าไหม ไม่ต้องทำจริงๆของจริงจับได้ไม่ได้ฉีดด้วยของจริง
อ่ะ ทำให้ดูเลยทำให้ดูเลย
นี่ไงเห็นว่าไม่ได้ทำจมูกถ้าหนูคิดว่าถ้าจะทำจมูกจริงๆทำนมก่อนดีกว่า
เออ
ทำนมก่อนดีกว่า
แล้วจะทำจริงไหมเพราะว่ามีคนบอกว่าหนูจะทำนมจริง
เอ้ยไม่ทำ กลัวคือถ้าเกิดคิดจะทำศัลยกรรมอะจิ๊บเป็นคนที่แบบบังเอิญคุณพ่อเป็นหมอเพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรอ่ะพ่อก็จะชอบแบบสรรหาเรื่องราวมาให้ดูอย่างเช่นตอนแรกจะทำหน้าอกไปขอพ่อแล้ว
ๆอืม
พ่อก็ส่งวิดีโออันนึงมาให้ดูมันเป็นวิดีโอแบบการผ่าตัดหน้าอก และจิ๊บเห็นแล้วแบบมันน่ากลัวมากอะคือเขาเสาะร่องระหว่างต่อมน้ำเหลืองกับซี่โครงอ่ะแล้วงัดตัวคนไข้เหมือนปั๊มหัวใจที่เด้งขึ้นมาจริงๆลองเข้าไปดูว่าหมอเขาผ่าตัดทำอย่างนี้จริงๆเพื่อให้แบบเนื้อมันแยกก็จิ๊บก็เลยกลัวจิ๊บก็เลยไม่กล้าทำ
อืม อืม อืมอืม ครับ บุ๊บปั๊บสู้คนอื่นๆได้เวลาต้องใส่ชุดแบบเกาะอกเกาะอกอะไรอย่างงี้
ทุกวันนี้เกาะก็ยังไม่อกนะเกาะก็ยังแบบเป็นเกาะพุงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเกาะไขมันอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีแต่ว่าก็โกยโกยเอาแล้วกันพยายามยืดตัวเข้าไว้เดี๋ยวก็มีเองอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม สรุปคืออยากทำหน้าอกแต่ไม่ทำแน่นอน
ยัง
ยังแปลว่าอนาคตไม่แน่
เดี๋ยวรอ ไม่แน่เดี๋ยวรอก่อนดูก่อนตอนนี้โกยอยู่แต่ก็อยากทำจริงๆอะ
บิดจมูกซ้ายทีขวาทีแบบนี้ก็ confirm ว่าดั้งเดิมแน่นอน ส่วนหน้าอกหน้าใจที่ตอนนี้แม้จะยังไม่ตูมเท่าของเพื่อนร่วมวงหลายๆคน เธอก็บอกว่าใช้การโกยกันไปก่อน ก็เอาเป็นว่าแม้หน้าอกจะมีแค่นี้ แต่ถึงคิวถ่ายภาพวิวทีก็เล่นเอาหนุ่มๆละลายไปตามๆกันแล้วล่ะค่ะ